โอ้บอกคอ
<laughs> บ่ต้องคาดเลยบาดนี้
ครับผม
ถีบด่ากันตัว
โอ้บอกคอครับ คนบ้านนอกเข้ากรุงครับผม
ไปซื้อเบ็ดมาให้บาท
ซื้อเบ็ดมาลงทุนนี่ร้อย ร้อยแปดสิบครับวันนี้ครับ
โอ้ตายบาดนี้
ครับสายตึงแล้ว มาเข่งเหรอ
ลงทุนมาร้อยแปดสิบครับวันนี้ครับ
ลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับ เพื่อได้ป่าครับ
ใส่ใกล้ๆคนเนี้ยคนเห็น
อืมจะบ่รักดอก
บ่รักอยู่คันเบ็ด
ข้างเนี่ย
ก็จะสียามครับผม
ว่าถือปลานั่นล่ะเขาจะเอา เอาเอาเร็วๆเร็วๆได้เวลาแล้ว
เวลา
สิบ่ายโมงแล้ว
ข้าไปหาหอยซื้อดอก
หาอยู่ไส
สะพานคลองเก่ามันตัดเข้าไป
เออนั่น มัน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  หุ่น เสียงมันตีจบเลย สองขั้นล่ะ เอ้ยมันละบาดนี่ จับประตูเขียดใส่
ที่ใส่หล่ะเห็นได้ยินแต่เสียง
หือ ลองเบิ่งดูหมันบ่หมัน ปักเนี่ยแน่ฮะถือตัวใหญ่
ในกับน้ำหมอแล้วน้ำหมอเบ็ดเหรอครับ อู้
ไปเลย
อู้บ่ทันเรื่องเนี้ยนี่
โอ้ยมันหันหมามันกวนอยู่นี่
งานนี่ไหมพูดอยู่นี่
ใส่ตรงนี้ทั้งทั้งนี้นี่ทั้งก้อนหญ้านี่
สองคันนี่บ่
หมามันกวนบางหันมันเล่น
คูคือเราเลยมากเป็นคูคือเรา
นั่นละ คันหญ้าขาดบาด สองตัวเลยสองคันเลยทั้งนี้คันหนึ่งตัว ดักกัน ติดกันที่สองตัว สามโมงมาเบิ่งดีกว่านี่
แม่นครับ
เอาเอา บิดคันเบ็ดดีๆเนี่ย
เออ เป็นส่งเป็นดึงออกง่ายแต่ ถังครับถังถัง เพื่อต่อกันนี่ละ เวลามันจำกัด
นี่มุมพี่จังคือนี่
เดี๋ยวมึงเราไปแค่ไว้หลังนะ
ติดคักๆของหลังนี่ ปลาออกหากินลำฟัง นะ มันนะ เสียบยากปานนั้นบ่
เสียบง่ายแต่เวลาปลาติดแล้วมันจะดึงขึ้นได้ปลาที่ดึงออกได้
ตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่โอ้ จะขั้นนี่หนึ่ง โอ้หลายอยู่ตัวนี้ สิบ
เบ็ดเศร้าหลัง
นะ ที่แต่งเสาแดงอีกจะขั้นเนี่ยนี่ บางน้ำตื้นๆนี่บ่เหลือนี่ นี่ที่ใส่อยู่นี่ โอ้มีเสียตายพอ
สร้าง
เอาสร้างเลย อืม
ไป
มันหมานมันหมานมาเลย อืมเบิ่งเบิ่ง โอ้ไม้งามขนาด เอาเบิ่งดูนะท่านนี่
โอ้ยข้างไหนไม่จมเนี่ย
สายตึงมานี่
ฮะ ไม่จมนะฮะมึงพี่น้อง
โอ้ยอย่าหลอนอย่าหลอน
โอ้ยปลาเข็งพุ่น
ถือว่า
ปลาเข็ง
ปลาเพิ่งเลยตัวนี้
ฮะ
ปลาเพิ่งเลย
ไหน
บ่คอวะ
ไม่ลืมว่ะ
เฮ้ยพันรูปเลยมาดิ มึงดู
เดี๋ยวขาวๆเลยปลาอย่างนั้น
ไหนดึงมันขึ้นเด้อ
นะครับ ปลาคอหรือ ปลาอย่างเอาอยู่คนละทางกันตัวนี้
เฮ้ยล่ะ
ใช่หรอปลาขาวๆโอ้ย
มันพัน
นี่ขั้นหนึ่งปติดนี่ขั้นนี้ว่ามีหยังปติง ขั้น
เอ็ดตัว
นี่ขั้น
ลง
ฮะ
นี่นี่ข้ามีน้ำนี่นี่
นี่ มีหยัง
ตัวตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้ง
พันหงาเลยวะ
ฮะ
เราไปเบิ่งของประชาชน
ฮะ ฮะอิหยัง
เวียนตัววะเอ้ยเดี๋ยวติดมาคอตัวไหน
ปลาคอปลาคอเธอเกิดเป็นจ้ะ
เก็บไปโอ้
โอ
ต้อนเก็บตอนเก็บ
ถอดเกิบดิล่ะ ดึงก้อยาดึงก้อยา
ไหนปลาคอ
จากการเงาๆว่าปะคอ
เออปลาคอปลาคอปลาคอ
เฮ้ยเดี๋ยวพอ
ผัดเกือบเลยแตก
ปลาคอ
ผัดด้วย
ดึงอ่ะติละโอ้
โอ้บอกคอ
วันอังคารเลยว่ะที่
ครับผม
ทีบด่ากันตัว
โอ้บอกคอครับ
โอ้มาแล้ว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 
มันครับมันมันมัน
มียาใส่บ่น่ะ
อืม
นี่
เล่นในถุง ขั้นเดียวเลยมั้ง
เอาฟดฟดฟด ไปบ้างต่อ
เออเอา
ที่หมดเวลา
ใส่เดือนใส่ของว่ามีวันเด็ดใส่เยอะจะคันอยู่ เข้ารันเลยวันนั้นทุบเลย
ที่โอ้คันนี้เงียบเลยว่ะ
เหยื่อบ่หอดพื้นนี่ มันเหยื่อบ่หอดพื้น
มันอยู่ตรงนี้สองตัวบ่หัน โอ้คันนี้ก็บ่ติง
เหยื่อบ่หอดพื้น
คันนี้ก็บ่ติง เฮ้ยคันนี้สองคือเด้นี่
โอ้มือถือ
ว่าเลยยกมือหน้า
มือถือ แปว เหยื่อหลอน
มันไม่เหี่ยใส่
ใส่สูงโพดเหยื่อมันบ่หอดพื้นปลาคอนอยู่น้ำพื้นเลย
น้ำมันใสโพด
โอ้คันนี้ก็ติง
มันเป็นหยัง ร้อน
โอ้ยเกียร์หลอน
ใส่ใส่ทางไหน
หมดครับโอ้ยสงสัยจะได้ตัวเดียว
บ่บ่ไปเบิ่งขั้นนั่นแหม่ขั้นเมบน้ำอยู่เพิ่น
ไปไปท่าน
มันมียาย่ามเบ็ด
ใส่เนาะ
ใส่เบ็ด
คนนี้
ดูเด้อ
เอาพักเบรก
ฮึฮึ
คิดว่า
ฮึ ปลาเข็ง
บ่ได้เว้านำเว้าถึงปลานี่
ฮึ โอ้ยบ่เป็นตะคือหมอนี่โอ้ยตัวกูมาเบิ่ง คันมีน้ำเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ยึดอยู่ใส่
โอ้ตัวบักไงเลยครับ
บ่ไงว่าซั่นตายซ้ำ
โอ้ปลายังมากินมันวะ
ปลาคอกินบ่ได้
ปลาคอกินมันนี่นี่ ปลาคอมันนั่นเนี่ย